มาดูตรงนี้ อ่าอันนี้ก็เป็นเลขในล้วนเราต้องใส่ตัวประธานเลขนอกมาเปิดคือ อ่าต้องขึ้นพระเถระขึ้นมา อ่าอ่านว่าเถโรนพระเถระ ปุชิ ใส่มาปริติ ถามแล้วว่า ตรงนี้เป็นตยามีอะไรมีตยามีวะมีเอตัง อ่า นี่เอามาที่นั่นเอตังคณามาที่นั่น อันเจ้าเที่ยว กวาดแล้วกวาดแล้วอันนี้หนึ่งประโยคเป็นกรรมประโยคประโยคต่อมาตัวประธานมีสองตัวคือปานิยังกับปริโภชนิยัง ถ้าอยู่อีกหน้าหนึ่งหน้าที่หน้าที่อะไรหน้าที่เจ็ด อ่าไอตัวนี้มันเป็นตัวกาลิตกรรมะเพราะว่ามันมีภูมิภาคคืออุปถาเปติใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้มันเป็นตัวประธานเพราะว่าอุปถา อ่าปิตังตัวนี้มันภูมิภาคเป็นเหตุกรรมดังนั้นนี่ตัวประธานนะ อวนะอบุคคลพึงดื่มอวนะอบุคคลพึงใช้สอยอันเจ้าเที่ยวให้เข้าไปตั้งไว้แล้วหรือ ดังนี้ นี่ใครพูดเทวทีตาวนังเทพธิดาอาหะกล่าวแล้วอิติว่าปันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญอมะ เจ้าข้าเอวังอ่านว่าอย่างนั้น ลองสัมพันธ์ก่อนกับเทโรสยกตาในปุถิปุถิอาหิบทกตุวจก เราลืมแปลตัวนี้ไหม อันว่าที่นั่นเทียวอันจะอันว่าที่นั่นอันเจ้าเทียวกวาดแล้วแม้ในวันวานแม้ในวันซื่อเอาแปลตามที่หลังก็ได้ แต่ลืมต่อมาคือ พอเข้าเลขในแล้วก็คือถามแล้วว่ากับสัมพันธ์ว่ากลุ่ม เลขนอกคือประธานกับกลุ่มภาคเรียบร้อยแล้วก็เข้าเลขในได้เลยก็คือเอา เอตังก่อนเพราะเป็นวิเศษณะตัวประธานเอตังวิเศษณะของฐานังฐานังประธานในประโยคกรรมวจกเรียกว่าอะไร วุตตกรรมะฐานังวุตตกรรมะในสมัชชิตังสมัชชิตังกิตบท กรรมวาจก แล้วตัวนี้เป็น ตมีพัสสองตัว มีปีแต่นั้นเรารวมเลยปีสองสับอเปกถะเข้ากับฮิโยและปะเร ฮิโยก็ดีปะเรก็ดีกาละสัตมีในสมัติตังเข้าในกลุ่มภาค แล้วก็ตัวนี้ว่าอยู่หลังตัวไหนก็เป็นอวธรณะกับตัวนั้นวะสับมันเป็นสันนิบาตจะมีคำว่าสับด้วยวะสับอวธรณะเท่ากับตยา ตยาอานะวิจกตาในสมัติตัง เดี๋ยวต่อมาก็มีประธานสองตัว หลายๆตัวไปเข้าในตัวเดียวหลายๆตัวนั้นใช้คำว่าก็ดีปานิยัง
ก็ดี
ก็ดีบริโภชนิยังก็ดีวุตตกรรมะในอุปถา ปิตัง อุปถาปิตังนี่อะไรกิตบทอะไร
กิตบท
กิตบทใช่ไหมมันจะผิดแล้วนี่เหตุกรรม เป็นกรรม วาจก ตัวประธานในกรรมและเหตุกรรมเราเรียกชื่อวุตกรรมะเหมือนกันแต่คุมภาคจะบอกวาจกได้ไม่เหมือนกันตัวหนึ่งต้องเป็นกรรมวาจกตัวนึงต้องเป็นเหตุกรรมวาจกฉะนั้นตัวนี้อย่าไปชะล่าใจว่า เฮ้ยประธานถูกแล้วถ้าในตัวนี้ตัวนี้เรียกอะไรตัวกรรมวาจกมันก็โดนปอเหมือนกัน มันโดนปอเหมือนกัน ถึงตัวประธานจะเรียกถูกแต่คุมภาคมันเรียกผิดมันก็โดนปอ คือจะผิดจะผิดส่วนใดส่วนหนึ่งประธานผิดคุมภาคถูกก็โดนปอทั้งประธานผิดทั้งคุมภาคผิดก็โดนปอมันโดนปอเหมือนกันหมดอ่ะฉะนั้นต้องพยายามสัมพันธ์ประธานกับคุมภาคให้ดีๆดูดีๆก่อนคือปานิยามก็ดีปริโภชนียามก็ดีอุตตกรรมะในอุปถาปิตังอุปถาปิตังกิตบทเหตุกรรมวาจก วาสัพอวะธารณะกับตยาตยาอนะพิจกตาในอุปถาปิตังอิติตังก็เป็นอาการในพุชิ การที่เรามอง วาจกของตาปัจจัยไม่ออกอันนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงดี วิธีแก้ที่ดีที่สุดคือใส่โหติมา ใส่โหติมา ใส่โหติมา ตาปัจจัยสามารถเป็นวิกฤตาในโหติได้ฉะนั้นในประโยคที่ตาปัจจัยคุมภาคเราไม่ต้องการให้มันคุมภาค เพราะว่า เรามองวาจกมันไม่ออกว่ายี่ กรรมหรือกัน คือเราก็รู้อยู่ว่าตาปัจจัยลงกับสกรรมธาตุเป็นกรรมวาจกลงกับอากรรมธาตุเป็นกัตตุวาจก เรารู้ แต่เราแปลคำนี้ไม่ได้ เลยไม่รู้ว่ามันเป็นสกรรมหรืออากรรม มันมันเพราะเราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเพราะมันเราไม่รู้ความหมายของของธาตุตัวนี้วิธีแก้ที่สุดคือทำเป็นวิกฤติกตาในโหติเลยฉะนั้นถ้าเอา วิกฤติตาในโหติไปอยู่นี่คือนี่ตังวิเศษของฐานังฐานังสยกตาในโหติ โหติก็เป็นอาหิวตกัตตุวจก วาสัพอวะธาระกับตยาตยาอนะพิจกตาในสามัจจิตังสามัจจิตังก็เป็นวิกฤติกตาใน โหติ ประโยคนี้ก็เหมือนกันแต่โหติมาคุมภาคก็ปานิยังก็ดีปริโภชนียังก็ดี อันนี้ก็เป็นเอกตาในโหติโหติอาหิวกัตตุวจกวาสัพอวะธาระกับตยาตยาอนะพิจกตาในอุปถาปิตังอุปถาปิตังก็เป็นวิกฤตวิกฤติกตาในโหติ ฉะนั้นมีทางออก ถ้าไม่รู้ว่าจบของตาปัจจัย ใส่ภูมิภาคที่เป็นธาตุเรามีเป็นขึ้นมาแต่ต้องธาตุเราเป็นต้องดูดีๆนะประธานเป็นเอกะมันก็เป็นโหติประธานเป็นพหุมันก็เป็นโหติ หรือประธานเป็นตะวัง มันก็เป็นอสิประธานตุมเหต้องเป็นอะไรอัฏฐะประธานเป็นอาหารต้องเป็นอัมหิประธานเป็นไม่อย่างต้องเป็นอัมหะต้องต้องใส่ให้ตรงบุรุษกับตัวประธานด้วย ต่อมา เทวทีตาก็เป็นเจกตาในอาหารเล็กนอกอาหารไอ้บทกับตัววาจกแล้วก็อัมพันเตรปนะ อามสัพสัมปจิตชนะถะเอวังสัจจะปัญญากะลิกถะ ประโยคต่อมา อันนี้ก็พระเถระ ถามอีกพระเถระพูดอันว่าพระเถระ ลองใส่มานะครับอันว่าพระเถระ กล่าวแล้วว่า ดูก่อนเทพธิดาอ่านว่าเธอ จงหลีกไป ประธานคือวัดตังตรงกลางนี้เป็นประธานอารวัต อันอันเจ้ากระทำแล้ว อ่าเป็นวัดอันเจ้ากระทำแล้วอ่ากระตังแปลเป็นวิกฤตาเป็นวัดอันเจ้ากระทำแล้ว จงเป็น ต่อมา ประธานก็คือตะวังอีกอาอาคามิตัวนี้เห็นมินึกว่าเป็นอาหารไม่ใช่นะ เพราะรากศัพท์เดิมมันคืออาบทหน้าธรรมธาตุ แล้วก็ลงอี อาชัตนีเอาอีเป็นอีใช้อีแทนโอที่ประธานวัตวังไม่ใช่มิของวัตมานา ขึ้นอาหารไม่ได้นะฉะนั้นตัวนี้ขึ้นตะวังตรงนี้ผิดปอนอยู่แล้วถ้าผิดผิดถามว่าเธออย่ามาแล้วสู่ที่นี้จำเดิมแต่ กานิ จำเดิมแต่กานิอีโตก็ยกกาลโตขึ้นมา กานิก่อนเดี๋ยว ไม่ได้ ก็เป็นเทโรสนิกตาในอาหะอาหะอาหิบทกัตตุวาโจ เทวทีเตอารัปนะตะวังพิกตาในอเปหิอเปหิอาหิบทกัตตุวาโจ คำประธานอยู่นี่วัตตังสนิกตาในโหตุโหตุอาหิบทกัตตุวาโจตยาอนะพิจกตาในกตังกตังวิเศษณะของวัตตังส่วนกตังตัวนี้ก็เป็นวิกติกตาในโหตุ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 ก็ไม่โหติ ก็ตะวังสนิกตาในอาคมิอาคมิอาหิบทกัตตุวาโจอิโตวิเศษณะของของใคร ของกาลโต
กาลโต
แล้วต้องเป็นกาลโตนะ กาลโตก็เป็นอาปาทานในปัฏฐายะ ที่มันที่มันมาคู่กับปัฏฐายะเนี่ยเราต้องเอาอาปาทานในปัฏฐายะเท่านั้นนะถ้าในตัวอื่นไม่ได้เพราะจำเดิมแต่การนี้เพราะตัวนี้ไปไปหากาลโตฉะนั้นอิโตวิเศษณะของกาลโตกาลโตอาปาทานในปัฏฐายะปัฏฐายะทุกตัวเรียกว่า กิริยาวิเศษณะใน ภูมิภาคเลยในตัวนี้ในอาคมิ อิมังวิเศษณะของฐานังฐานังสัมปาปุริยกรรมะในอาคมิมาสัมปริเสทะในอาคมิอิติสังอาการะในอา ประโยคต่อมา อ่านว่า นางเทพธิดาต้องใส่มาราชาทีตา ไม่ต้องเข้าตอบนะอ่านว่านางเทพธิดา แล้วก็อาหาร กล่าวแล้วว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญ อันว่าท่านทั้งหลายยังดิฉันจงอย่าให้ชิบหาย อันว่าท่านทั้งหลาย จงให้อันนี้จะรวบเรื่องราวของตุปัจจัยนะ คือต้องแปลอันว่าทั้งหลายจงให้ ไม่ใช่ว่าอันว่าทั้งหลายกระทำแล้วซึ่งว่าแก่ท่านทั้งหลายจงให้เพื่อการทำซึ่งสมบัติของดิฉันให้เป็นของมั่นคงไม่ใช่นะต้องต้องแปลรวบตั้งแต่ตรงนี้เลยจงให้เพื่ออัน กระทำแล้วซึ่งวัดแก่ท่านทั้งหลายกระทำซึ่งสมบัติของดิฉันให้เป็นของมั่นคง อ่า ดังนี้ แค่นี้ก่อนและข้างล่างยาว ก็ เทวทีตาเสกตาในอาหะเด็กเรานะอาหะอาหิบุตรกตุวะโจพันตี อาลปนะ ตุมเห เหตุกตาในนาเสถะนาเสถะอาหิบุตรเหตุกตุวะโจมาสปริเสทะใน นาเสถะมังการิตกรรมะในนาเสถะ แล้วก็ตุมเหเสกตาในเทถะเทถะอาหิบุตรกตุวะโจ แล้วก็ที่เหลือสัมพันธ์เป็นตามลำดับตุมหากังสัมปทานะในกัตวาวัตตังอวุตกรรมะในกัตวากัตวาปุพพการกิริยาใน ในไหน ในกาตุงเพราะมันโลภอยู่เรื่องราวของตัวปัจจัยมันไม่สามารถออกจากตุงได้ไม่สามารถกัตวาปุพพการกิริยาในเทถาได้นะมันต้องอยู่ในแค่นี้คือกัตวาปุพพการกิริยาในกาตุง ก็สัมปติงอวุตกรรมะในกาตุงเม ซึ่งสมบัติของดิฉันก็เมสามีสมถะในสัมปติงทีรังให้เป็นก็เป็นวิกติกรรมะในกาตุงกาตุงเพื่ออันตุมัตถสัมปทานในเทธาดีเต่าก็เป็นอาการใน อาหะ ประโยคต่อมาอันนี้ใครพูดเทโล มีใครหลับบ้าง มีใครหลับคนนั้นมีใครหลับบ้าง
กินเยอะ
อ่าเราปฏิละ เปิดถึงตรงนี้นี่ อาหะใส่อาหะมา ท่านพิสิทธิ์ลงไปก่อน เราปฏิละกล่าวแล้วว่า อันนี้จะผิด เริ่มผิดตัวเนี้ยแต่เข้าไม่ถูกกัน ดูก่อนนางเทพธิดา อามาเธอ
โอ้ย
จง หลีกไป หนึ่งประโยค ต่อมา
ไม่รู้จะเป็นเขา
ประโยคนี้ดูคุมภาคคุมภาคอยู่ไหนคุมภาคยืนคือกะลิตัวนี้
กะลิ
ฉะนั้นประธานก็ขึ้นตะบังมาตรงนี้ นะ
มาได้
อ่านว่าเธอ มา
กะลิ
กะลิ
มายา
อยากกระทำแล้ว แล้วก็วัตตัพพะตัง ตังตัวนี้คือตามปัจจัยของภาวะปฏิเสธคำว่าความที่แห่ง อ่าอยากกระทำแล้วซึ่งความที่แห่ง คือปัจจัยของภาวะที่ลงกับตัวไหนเนี่ย ถ้าลงกับตัวคนนามมันต้องมีคำว่าแห่งเข้ามาหนึ่งตัวมันรองรับฉะนั้นแห่งอยู่ตรงนี้อีกมีอยู่ข้างหน้านี่ด้านบนนี่ อยากกระทำแล้วซึ่งความที่แห่งเราอยากกระทำแล้วซึ่งความที่แห่งเรา แต่แล้วก็กลับมาแปลวัตพังวัตพังตัวนี้ อ่า อยากกระทำแล้วซึ่งความที่แห่งเรา เป็นผู้อัน เพราะตัพพปัจจัยมันเป็นกรรมภาวะเหตุกรรมไง แต่ตอนนี้ไม่รู้เป็นกรรม พอแปลตัวมันแล้วมันมันกรรมะหรือเหตุกรรมหรือภาวะมันต้องมีตัวนมิตาขึ้นมาแปลเข้าในมันหนึ่งตัวด้วยฉะนั้นอยู่ข้างบนนี้ตัวนมิตาอยู่บนนี้อยู่ตรงนี้ อยากกระทำแล้วซึ่งความที่แห่งเราเป็นผู้อัน นี่
อ่า
ธรรมกิติอันพระธรรมกถึกทั้งหลาย แล้วตอนนี้นี่ นิสินหิก็เป็นสินะของธรรมะเป็นเจเกหิทีนึงผู้นั่ง จับแล้วเอาเพศตะวันตัวนี้เป็นสมานะในตัวนี้นะไปพร้อมกันผู้นั่งจับแล้วตนเองไม่มีคำแปลว่าแล้วแต่แล้วเอามาจากตาปัจจัยของนิสินเนนะตัวนี้นิสินเนตัวนี้
หรือเปล่า
อ่าซึ่งความที่เราเป็นผู้อ่านพระธรรมะทั้งหลายผู้นั่งจับแล้วซึ่งพัดอันวิจิตแล้วก็พึงกล่าว ว่านี่พึงกล่าวเป็นตัวเปิดอีกว่า ได้ยินว่า อ่านว่านางเทพธิดาตนหนึ่งมาแล้วก็ทำแล้วซึ่งวัดและวัดต่อแล้วก็ยังน้ำอบุคคลพึงดื่มยังน้ำอบุคคลพึงใช้สอย ให้เข้าไปตั้งไว้อยู่ ติวัตมานานะไปอยู่ให้เข้าไปตั้งไว้อยู่ นี่ เพื่อพระเถระชื่อว่ามหากัสสปะตัวนี้เป็นสุดท้าย แล้วก็อิติอย่างนี้ แล้วใครตัวหนึ่งอนาคเตแปลทีหลังในอนาคต แล้วก็คือประธานอีกนี่ อันนี้คือ
มิอีกแล้ว
อ่า มา
คามิอ่า
มาใช่ไหมมากับ
คามาธา
มากับอะไร
เหมือนเดิม
อาคามิเหมือนเดิมขึ้นประธานคือตะบังมา
ตามเรา
ถามว่าเธออย่ามาแล้วในที่นี้จำเดิมแต่การนี้ แต่ก็ตัวนี้ก็เหมือนกัน ถามว่าเธอจง ก้าวกลับ หรือจงกลับไปก็เหมือนเดิมเจอตัวนี้เจอตัวนี้ อะไรตัวนี้ขึ้น
เออ
อาหารตรงทนตัวนี้ขึ้นไปยังสองตัวนี้โดนไปสองปอทันทีเพราะอะไรเรามองไม่ออกอ่ะ นะตัวนี้คือธรรมะอาบทหน้าธรรมธาตุเอชนีเอาอีไป ใช้อีแทนโอขึ้นประธานตะวัง นี่คือประธานตะวัง และตรงนี้อะไรปฏิกมะปฏิกมะมันก็คือปฏิบทหน้ากรรมธาตุในความก้าวไป มโนอะไรพัดมโนหิของปัจจมีโลหิโลหิเห็นไหมฉะนั้นตัวนี้มันคือขึ้นตะวังมันขึ้นไม่ยังไม่ได้เพราะเป็นกรรมธาตุบางคนนึกว่า ออกมาคือไม่ยังไม่ได้ ฉะนั้นอันนี้คือว่าเธอจงถอยกลับหรือจงกล้าวกลับดังนี้ แล้วก็มาสัมพันธ์ และตัวนี้คือตัวที่สามารถปิดได้เยอะเลยคือเทโลสิกตาในอาหะอาหะอาหิบทกัตตุวะโจ แล้วเขาเรียกในเทวทีเตอนัปนะตะวังสิกตาในอเปหิอเปหิอาหิบท กัตตุวะโจแล้วก็ตะวังสิกตาในกริกริอาหิบทกัตตุวะโจแล้วก็มาสัพปริเสทะในกริเม แองอันนี้เข้ากับปัจจัยของ ภาวะสัพหรือภาวะที่ต้องเป็นภาวะที่สัมพันธะนะถ้าเมเมนี่คือภาวะที่สัมพันธะใน วัตตพะตัง คือปัจจัยที่ใช้แทนภาวะศัพท์มาต่อกับศัพท์ข้างหน้าเนี่ยภาวะที่สัมพันธะไม่สามารถฉีกออกได้นะไม่ใช่ว่าเข้าในปัจจัยตัวเดียวไม่ได้ต้องมีคำอื่นที่อยู่หน้ามันด้วยไม่เหมือนภาวะศัพท์ศัพท์เดียวๆนะ อ่าถ้าเป็นภาวะเป็นส่วนที่กับตัวอื่นนะมันเข้าได้นะฉีกภาเวนะภาวังได้แต่ ถ้าปัจจัยที่แทนเนี่ยต้องฉีกไม่ได้ฉะนั้นเมตัวนี้ต้องเป็นภาวะที่สัมพันธะในวัตตพะตังเท่าทั้งคำ ส่วนอนาคเตตัวนี้กาลละมีใน ในวัตตภคี คือพึงกล่าวในอนาคต ตรงนี้ยากเลยนะต้องจำนะอนาคเตคือการตมีในวัตมคี แล้วก็ นี่จิตตวีชนิงอวุตกรรมะในเขตวา เขตวาตัวนี้เราแปลไม่ออกมันแปลว่าแล้ว ก็ถือว่าเป็นตัว อ่าแปลพร้อมกับ นั่งหรือนิสินเนหิก็คือเขตวาก็เป็นสมานะกาลกิริยาในนิสินเนหินี่นิสินเนหิวิเศษณะของธรรมกติเกหิธรรมกติเกหิแปลว่าอันอนะวิจตาในวัตตภะกีไม่เข้าตังนะเพราะตังเป็น เป็นปัจจัยของภาวะที่เข้าในแค่วัตตภะกีเท่านั้น แล้วเข้าอีกไหน หลังจากนี้ก็จะง่ายขึ้นแล้วก็กิรศัพท์ อนุสรณถะเอกาวิเศษณะของเทวทีตาเทวทีตาเหตุกตาในอุปถาเปติเป็นเหตุกัตนะอุปถาเปติอายุบทเหตุกัตตุวจก มหากัสสปะเถระสะแปลว่าเพื่อให้ตั้ง กาเข้าไปตั้งไว้อยู่เพื่อก็เป็นสัมปทานะในอุปถาเปติ อาคันตวาอุภาการกิริยาในกัตวาวัตตปฏิวัตตังอวุตกรรมในกัตวากัตวาอุภาการกิริยาในอุปถาเปติแล้วก็ปานิยังก็ดีบริโภคยังก็ดีการิตกรรมในอุปถาเปติ อิติสัพนี่เพิ่งกล่าวว่าวัตถะคือตัวเปติกับอิติสัพอาการะในวัตตภะกีวัตตภะตังอวุตกรรมในกวิ แล้วก็ตวังสิกตาในอาคมิอาคมิอาภิบตตุวาจมาสัพปริเสทะในอาคมิ อิโตวิจนะของกาลโตกาลโตอปาทานในปัฏฐายะปัฏฐายะกิริยาวิเสนะในอาคมิอิทะวิเสนะของฐานีนิยกฐานีเข้ามา ถ้ายกฐานะมาในฐานีมาเนี่ยสบายได้สองอย่างถ้าเข้าในกริยาเป็นอาทระเข้าในนามเป็นปินาทระอันนี้เข้าในตัวกริยาก็อิทาวิสนะของฐานีฐานีอาคาระในอาคมิแล้วก็ตรงนี้ตะวังนะไม่ใช่ไม่ยังนะตะวังเสกตาในปฏิกมะปฏิกมะอาภิบตกตุวาจกอิติสัพอาคาระใน อาหะ ธรรมโซนที่ ภาวมาไม่ไม่ยากแล้วก็อวนังเทพธิดานั้นอ้อนวอนแล้ว นั่นเทียวบ่อยๆว่าข้าท่านผู้เจริญอามาทั้งหลายยังดิฉันจงอย่าให้ชิบหาย อ่าดังนี้ก็สาวิสนะของเทวทีตาเทวทีตาสิกตาในยาจิยาจิอาภิบตกตุวาจกเอมัสสัพอวะรณะกับยาจิ เราเขาเรียกนายไปก่อนได้พันเตอรปนะตุมเหเหตุกตาในนาเสถะนาเสถะอาภิบตเหตุกตุวาจกมาสัพปริเสทะในนาเสถะมังการิตกรรมะในนาเสถะอิติสัพอาการะใน ยาจิ อาการะในอิติสัพอาการะในยาจิปุรปุนังสัพกิริยาวิเศษในยาจิ อาท่านนันทเสนยืนขึ้น ปลุกท่านนันทเสนด้วย ยืน ยืนหรือเปล่าผมจะสะพานจบตรงนี้ ต่อมา ยืนเลยหลับไปหลายหลายหลายไปหลายนาทีแล้วผมปล่อยให้หลับไปได้หลายนาทีแล้วจะได้หายง่วงแต่ตอนนี้ต้องยืนแล้ว ต่อมา อานพเถระนี่คิดแล้วว่า อวนางเทพธิดานี้ย่อมฟังซึ่งคำของเราหาไม่ได้อย่างนี้แล้วก็ดีแล้วปาริดีแล้วนะดีแล้วซึ่งนิ้วมืออัจฉริยะซึ่ง
แต่ว่าชี้เนี่ย
ซึ่งนิ้วมือนะไม่ใช่ว่าดีแล้วซึ่งนางเอาซึ่งนางเอาสอนมันมันจะกระเด็นไม่ได้ไม่ใช่อันนี้อันนี้ให้อันนี้นิ้วมือนะ อัจฉริยะไม่ว่านางเอาสอนก็จริงอยู่แต่นี่อัจฉริยะใช้ไปว่านิ้วมือดีแล้วซึ่งนิ้วมือ ดังนั้นการตีกลอง ร้องกล่าวอะไรส่งข่าวสารหรือดีดนิ้วเนี่ยมันมันพูดไม่ได้แต่มันสื่อให้ทราบได้ดังนั้นเราต้องใช้ ยาปนะเหตุการเพิ่มมาเป็นตัวเปิดอีกครั้งหนึ่งก็คือเดแล้วซึ่งนิ้วมือยาปนะเหตุการมีอันให้รู้ว่า แล้วก็แปลข้างในจบปุ๊บก็ดังนี้เป็นเหตุมีให้รู้ว่าถามว่าเจ้าย่อมไม่รู้ซึ่งประมาณของเจ้าดังนี้เป็นเหตุ ต่อมาก็คือ อะไรเทโรเจกตาในมหาวิปาริอาภิบทกตุมโจกเขาอย่างในอายังวิษณะของเทวธีตาเทวธีตาเปกตาในสุนาติสุนาติให้บทกตุวจกนาสัพปริเสทะในสุนาติมะมะสามีสมถะในวัจนังวัจนังวุตกรรมะในสุนาติอิติสาอาการะในจินเตตวาจินเตตวาปุพพการะกริยาในปาริแล้วก็ตะวังเจกตาในชานาติชานาติอาภิบทกตุวจกนาสัพปฏิเสทะในชานาติตวะสามีสมถะในประมาณังประมาณังวุตกรรมะในชานาติอิติสัพสรุปะในยามปนกีคือเข้าครึ่งคำก่อนเพราะว่าเหตุการเราแปลที่ท้ายแปลท้าย มันจึงไม่ใช่เป็นตัวปริติมีให้รู้ว่ามีให้รู้ว่าเป็นตัวปริติตนะอิติสัพสรุปะในยามปนกี เข้าแค่นี้แต่ก็พูดซ้ำอีกครั้งยามปนเหตุการอันนี้เป็นสุยบัตคือแปลเป็นยาวิสนะเพราะว่าไม่ได้ออกทะเลมาก็ยามปนเหตุการกิริยาวิเศษณะใน ปหาริอัจฉราวุตกรรมะในปหาริ อวนางเทพธิดานั้นไม่อาจอยู่เพื่อดำรงอยู่ในที่นั้นเหาะขึ้นไปแล้วในอากาศประคองแล้วซึ่งอัญชลี กล่าวแล้วว่าแต่ว่าตัวมาเปิดข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่าท่านทั้งหลายอันว่าท่านทั้งหลาย แล้วก็ยังสมบัติอันดิฉันได้แล้วจงอย่าให้ทิพหายอามาทั้งหลายจงให้ เพื่ออันกระทำให้เป็นของถาวรหรือให้เป็นของมั่นคงดังนี้แล้วก็ได้ยืน ร้องไห้อยู่แล้วในอากาศเอาโรตตีแปลพร้อมกับเกียร์โภคาได้ยืนร้องไห้อยู่แล้วในอากาศ เวลาต่อมาก็สาวิสนะของเทวธีตาเทวธีตาเทกตาในอัฏฐาสิอัฏฐาสิอาธิบกตุวจกปัฏฐวิสนะของฐานีฐานีอาธาระใน สันถาตุงสันถาตุงตุปัจจัยตุมาสัมปทานะในอาสากุตีอาสากุตีอัตปัจจัยอยู่หลังตัวประธานอภันตรกิยาของ ของใคร ของเทวธีตาอากาเส อาธาระในอุปติตวาปุชวาอุปาการะกิริยาใน ปักไคหะอังชลิงอมุตตกรรมะในปักไคหะปักไคหะมันคือตวาปัจจัยนะคือบุพกาลกริยาใน เนวัตวาตุตมาแล้วเข้าไปในปันติอัตปนะ ตุมเหเหตุกตาในนาเสถะนาเสถะอาหิบทเหตุกตุวจกมาสัพปริเสทะในนาเสถะก็ไม่ยากอนะพิจกตาใน รัฐขีดยังสมบัติอนิจฉันได้แล้วฉะนั้นตัวนิมิตาก็เข้าในกรรมจบเท่านั้นไม่เข้าในตัวนามฉะนั้นเข้าในตัวนี้ขึ้นสับ ไม่ยาอนะพิจกตาในรัฐขีด ก็รัฐสัมปติงกาวิตกรรมในนาเสถะ ขึ้นมาทำอีกตุมเหเอกตาในเทถะเทถะไอ้บทกตุวจก ถาวรังให้เป็นวิกติกรรมในกาตุงกาตุงตุมัฏฐะสมทานะในเทถะอินิตัมอาการในมัตตวา มัตตวาภาการกริยาในไหน ในตัวนี้เพราะตัวนี้เป็นอภันในตัวนี้ถือว่าเป็นกริยาที่พร้อมๆกับกริยาหลังไม่ถือว่าเป็นระหว่างแล้วก็มัตตวาภาการกริยาในอัฏฐาสิโรทันตีอภันตรกริยาในอัฏฐาสิอากาสีอาภาระใน อัฏฐาสิ เห็นไหมก็ ไม่ยากเนี่ย ไม่ยาก แต่ถ้าผิดก็ผิดเยอะ เพราะว่าวาจกมัน